3 วิธีทำตามแล้วยอดขายดีแน่นอนค่ะ คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดมากๆในการเข้ามาทำออนไลน์ ใครบ้างคะที่เข้ามาทำออนไลน์แล้วรู้สึกว่าตัวเองทำภาพสวยทำคลิปวิดีโอสวย แต่ไม่มียอดขาย ออกมาไลฟ์สดแล้วยิง ad แล้ว แต่ค่า ad ก็สูงมาก แต่ไม่มียอดขายเลยนะเพราะอะไรคุณรู้ไหมคะ หลายคนที่มา private กับพี่ลีน่านะคะร้องห่มร้องไห้กันเลยทีเดียวนะ เพราะการยิง ad มีเงินเท่าไหร่ก็ยิงไปในกลุ่มเป้าหมายที่ผิด เราก็ไม่มียอดขายค่ะ แต่ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าพฤติกรรมของคนเสพหรือว่าคนจะซื้อสินค้า เขาไม่ได้ต้องการให้เรายัดเยียดขายให้เขาค่ะ เคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าคนเนี่ยชอบซื้อแต่คนเนี่ยไม่ชอบให้ถูกขาย นั่นแปลว่าอะไร คนยุคใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าการตลาดแบบ KOL ก็คือคุณต้องให้ความรู้ให้ประโยชน์กับผู้คนก่อน ออกมาขายประมาณแค่ 10% เท่านั้นในเพจนะคะ แต่ 90% ค่ะ เป็นเนื้อหาและคอนเทนต์ที่ดีๆ และเป็นประโยชน์ต่อผู้คนล้วนๆเลยนะคะ เราต้องรู้พฤติกรรมของคนแล้วคุณสามารถที่จะจับประเด็นได้ว่ากลุ่มลูกค้าของคุณเป็นคนกลุ่มไหนค่ะ คุณก็สามารถทำตลาดได้แบบซ้ำๆ ที่2นะคะ คุณต้องรู้ก่อนว่าคนเนี่ยจะซื้อสินค้าจากคนที่เขาชอบ หรือคนที่เขารักนะคะ แล้วเราจะทำให้เขารักเราได้ยังไง ถ้าเกิดว่าวันนี้เรานึกแต่ภาพว่าฉันออกมาแล้วไลฟ์สดขายนะคะ ไม่มีทางที่เราสามารถไปนั่งในใจของลูกค้าได้ค่ะ เพจของคุณค่ะจะเติบโตมากขึ้น หรือจะมียอดขายที่เพิ่มขึ้นนะคะ ให้คุณทำคอนเทนต์เน้นให้เกิดประโยชน์กับผู้คน 90% เปลี่ยนคอนเทนต์ในการที่ออกมาไลฟ์สดขายแค่ 10% คุณก็จะมียอดขายแบบ 90% นั่นเองนะคะ ส่วนที่3นะคะที่ทุกคนเลยในโลกของออนไลน์ที่จะเข้ามาทำและควรจะทำก็คือการมีตัวตนในโลกของโซเชียลมีเดียสามารถสร้างความน่าเชื่อถือให้กับคนอื่นที่ไม่เคยรู้จักคุณมาก่อน ถ้าเป็นเจ้าของกิจการอยู่หรือ SME นะคะ คุณสามารถต่อยอดจากประสบการณ์ของคุณ สามารถขายประสบการณ์ของคุณ ทุกคนเนี่ยต้องบอกว่ามีจุดดีของทุกคนเลย ทุกคนจะมีตลาดของตัวเองค่ะ วันนี้พี่น่าอยากช่วยเหลือนะคะ ใครอยากจะออกมาสร้างตัวตนหรือว่าออกมาหน้ากล้อง คนที่พูดไม่เป็น พูดไม่เก่ง ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เพราะพี่น่าเป็นมาก่อนเลยเข้าใจความรู้สึกที่คุณเป็นอยู่ในวันนี้ค่ะ ดังนั้นถ้าอยากจะแก้ปัญหาในจุดนี้ก็ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ครอบครัวของพี่ลีน่าร่วมกันนะคะ ใครที่ถูกใจ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์ แท็กไปให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยนะคะ ลืมมาทักทายกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ